อันนี้คือการทอดเทคนิคในการทอดปลาที่แบบว่า ไม่ให้แบบ ไหม้เกินนะครับไม่ให้ ไม่แบบ ให้กรอบพอดีอะครับแบบไม่ให้มันไหม้เกิน ด้วยไฟแรงๆนะ โหน่ากินมากเลยดูดิแป๊บเดียวอะ อันนี้คือแบบเอาไฟแรงๆเลยนะท่านผู้ชม ทอดปุ๊บเอาขึ้นปั๊บอะไรแบบเนี้ย